มีเสียงดังแก๊กๆนะครับ แล้วก็เครื่องอาการหอบนะ สันนิษฐานว่าวาล์วน่าจะยัน สำหรับ BM เดี๋ยวเราจะทำการเปิดฝาวาล์วดูนะครับ ฝาวาล์วคือเนี่ยฝาครอบวาล์วทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พัทยาชายหาดนี่กรณีรถจอดด้านขวาทำให้การจราจรติดขัดเลย
ไปไปไป